สวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับกับบ่าวเมืองศรีครับนี่เดี๋ยวมารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่ว่าพ่อใหญ่ใบเสียวต่อไม้ออกบ่ครับนี่ เอาล่ะครับงานนี้เฮามารอลุ้นกันเบิ่งครับนี่หลังจากกินข้าวแล้วบางหันนี่ครับ สีหาวซ้ำไหนครับพ่อใหญ่ใบครับนี่เอาล่ะครับงานนี้เฮาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย ไปเลยครับยาวๆเลยครับพี่น้อง เอ้ย สีมีต้น ปอหูวัน กับตอไม้ครับนี่เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยว ให้พ่อใหญ่ใบจัดให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเลยครับ เอ้ย จัดเลยครับ รอลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิออกบ่ครับนี่ เอาเลยพ่อใหญ่ใบจัดเลย แหงบ่ถือครับต่ออยู่แล้วครับเอา เออเออ หงายท้องเออเออ หงายท้องปางงาไปแล้วครับ อันดับแรกต้นปอหูล่มไปก่อนครับ จัดเลยครับพ่อใหญ่ใบ เอ้ย เอาออกแบบง่ายๆเลยครับตอนนี้ เอาจัดไปเลยครับ เอ้ย เออ ระวังยางนะ เอา เอา เออ โอ้ย ต่อใหม่บักใหญ่เลยครับพี่น้อง พอดีต่อมันฝังดินอยู่แล้วครับเออ เออ เออ เออเออ ระวังเด้อต่อแหลมเด้อ ฮึบ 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 ฮึบฮึบฮึบไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ แบบง่ายได้ครับ เรียบร้อยไปอีกแล้วครับ จัดมาเลยต้นปอหูก็จัดมาเลย เอาออกให้เบิดเลยครับ จัดไปเลย เอ้ยความแรงของฟอครับพี่น้องถอยเลยครับถอยเลยครับเราบ่มีเบรกครับพี่นี่เอ้ยนี่เท่าไรอย่าไปเบิดครับพี่น้อง เอ้ย เรียบร้อยครับอีกหนึ่งต้นครับ เอ้ย ความแรงของฟอร์ดครับ เอาหยังมาดึงไปกับโบยูแล้วครับ เรียบร้อยครับบาดนี้ ลงหางต่อครับ จวดไปเลยพ่อใหญ่ใบ นี่แหละครับถ้าปกติแล้วก็ว่าเสียออกเบิดแล้วครับเพิ่นหมายเอาออกเนี่ย ถ้าบ่เกรงใจก็เสียเอาออกเบิดเลยนะครับพี่น้องนี่ พ่นซ้ำนี่โอ้ยบ่ได้ยากแล้วครับรถไถฟอร์ดนี่ กำลังมวนกำลังดีแล้วครับซ้ำนี่ ถ้าเฮ็ดบ่ดีบ่เอาเงินครับทีมงานพ่อใหญ่นายครับนี่ รับรองครับรับประกันได้เลยครับ โอ้เราตัดโอ้ย เราตัดไปหลายผลเลยตอนนี้ เอ้ยพี่น้องเลย ความสลาดของพ่อใหญ่ใบครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ แบ่งเป็นสามงานพอดีครับนี่ โอ้ย โทษครับพี่น้อง ขอโทษขออภัย เอ้ย ความสลาดของพ่อใหญ่ใบครับนี่ เบิ่งเด้อครับเด้อเราเช็ดไปทาดีครับนี่ อืม แล้วสิแบ่งไปอยู่ท่าใดเนาะครับนี่ โอ้กินน้ำก่อนบ่ โอ้ยผม โอ้ยต้นไม้ต้นไหลเพิ่นก็บ่ฮ้อนบ่ฮ้านบ่สิดบ่หยังออกเลยไถยากมุมพุ่นไถยากแฮงมันไหม้มันไหม้มันหลาย ต้องไถตามสภาพเด้อครับให้นี่สิบอกสิบอกไว้ก่อนนะ
นี่ล่ะปัญหาของ ยามเราไปไถนาเจ้าของนาบ่มาเอาใจใส่ เจ้าของนาบ่เอามีดมาตัดมาเคี่ยน
เออเพิ่นบ่สิดบ่หยังออกเลย
ไฟรถ
ครับ
ไฟรถไฟหยังเขาสิแตกกับพอแบบนี้แหละครับ
แม่นแม่นแม่นครับทั้งท่อทั้งหยังนำ
แฟนครับเคยมีปัญหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะ
ทั้งท่อรถท่อหยังแล้วครับ
ทั้งระบบทอทั้งระบบไฟลงไฟเลี้ยวเฮานี่สิแตกเลยครับคันเฮาบ่ระมัดระวังเจ้าของ
แม่นครับ
เพราะของเฮาซื้อมาราคาเป็นล้านเป็นแสนนะครับเด้อระมัดระวังกันแน่ ไฟเลี้ยวนี่ก็แพงนะครับเด้อ
พุ่นทา
บ่ว่าเพื่อนๆของ
ท่าทางพ่อใหญ่ใบ
คูโบต้าก็ได้นะครับเด้อเพื่อนๆที่มี รถไถนา
ถ้า
ระมัดระวังนะครับในการไถ แบบเจ้าของบ่มาตัดบ่มาหยังออกให้เลย
ที่จริงมันต้องมาซิดมาหยังก่อนซะก่อนแหน
ค่รับที่จริงต้องมาเมียนนะครับให้หน้าสาธุนี่ต้องเอาใจใส่นะครับ คันนี้เฮ็ดจังซี่บ่ครับต้นเขาเบิ่งก็บ่มีครับมันมีแต่ห้อยรถเกี่ยวนะครับนี่ มึงไว้เด้อครับเด้อ
จังว่า จังว่าบอกแฟนคลับไว้ก่อนว่าไถตามสภาพนะครับให้นี่
ครับไถตามสภาพครับผม
สิบอกสิบอกไว้ก่อนนะ
ใส่แต่รถเมียนให้มันก็ไปไปไปเนาะครับเนาะ
ถ้า ถ้าบอกว่าดีก็คือว่าดีถ้าบอกว่าบ่ดีก็คือบ่ดีครับนี่เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็ว่าให้ไถไปโลดว่าแต่ว่าโอ้ยเบิ่งใหม่นี่ติล่ะย้อยลงมานำ
ครับ
คันแท่หน้าคู่แท่หน้าเพิ่นโอ้ยเป็นยุ่งๆอยู่ครับพี่น้องเอ้ยจังว่า
ครับ
จังว่าพ่อใหญ่ใบเพิ่นละลบอยู่แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่ใบคนนี้เราบ่ย้านครับต้นไม้เราย้านแต่ห้างมดแดง
หา
ห้างมดแดงมันหลายครับบางหันนี่แล้วก็ลบอยู่จังซี่ที่เราบางหันนี่โอ้ยก็บอก
ทั้งสิไม่ดีต้าผู้ขับเนาะ
เออเดี๋ยว
ระมัดระวังนะครับเด้อ
เดี๋ยวก็ไม่ดีตาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราสิย่านไปห้างมดแดงแล้วพ่อใหญ่ใบ เออ
การใจเจ้าของรถไถเฮ็ดให้ก็
มันบ่ไหวแล้วครับมันเมื่อยแม่นครับ
บ่แม่นเนาะครับเนาะ รถก็หัวเอสเอ็นสั่นเนาะครับเนาะใส่แต่
เออ นี่แหล้วคือจังสีมันก็ต้องมาซีดออกทีนี่
โอ้ยนี่ใส่แต่แต่รถแต่ล่าเฮ็ดให้เจ้าของรถ คือมามึงรถได้ครับบ่ได้มาเฮ็ดหน้าให้เพิ่น
มันต้องมาซีดมายังออกนี่
ครับต้องเข้าใจนำเด้อครับเนาะผู้ว่าจ้างก็ได้
ถึง ถึงว่าบ่ได้เมียนหยังก็ให้มาซีดออกเดี๋ยวให้รถเขากวดขึ้นให้ก็พอได้ครับ
ครับครับ
แต่ว่าบ่แม่นว่าสิปล่อยให้มันย่อยลงมาโอ
ข้าววานเขาห้น้าได้พ่อใหญ่นายก็ได้วานแทนเบิดเป็นโอ้ยเฮ็ดบาป
ย เฮ็ดบาปแต่พญานาคครับ
เมื่อวานนี่ก็วานเจ้าขาลาปางทางครับผม
เกียบตะคิวกินขาว่าที่ได้เด็ด
โอ้โห
โอ้ยเสียงคำรามแห้งครับพี่น้องเอ้ย ขับดงขับป่าอยู่ครับนี่มาหน้ามาหน้าดงได้ครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ไปหน้าทงครับมื้อนี้มาหน้าดงครับมื้อนี้ เอาเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งคักไปเลยครับพี่น้องนี่ตัวใดเหยียบไปเบิดไปเลยเอานี่ไป เป็นไงครับผลงานพ่อใหญ่ใบครับมื้อนี้หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วครับนี่เสียงรถกระหาวอ้าวอีหยังนอบัดนี้นอ เออ เสียงหยังนอครับว่าหั่นนี่
บ่แม่นไหทองคำบ่
เออ หามึงดูครับ เสียงหยังนอว่าหั่นนี่นอ
บ่ได้เชือกเลยเด้
เอาติดตามชมพ่อใหญ่ใบต่อไปครับ ติดตามชมความโหดเล่าต่อครับบาดนี้ ว่าสิโหดสำไหนครับพ่อใหญ่ใบนี่ ความโหดเราก็ยังคือเก่าครับนี่ เบิ่งบาดใดก็ยังคือเก่าครับความโหดของพ่อใหญ่ใบครับนี่ เอ้ยขนาดไถนาเสือได้ครับพี่น้องนี่ บางหันนี่แค่ตอมในฝังดินได้ซื้อครับ ส่วนบาเดียวครับหงายท้องปางงางเลยครับดันเข้าป่าเข้าดงไปเลยครับหงายท้องหงายใส่ไปเลย โอ้ย มันคือขีนหูขีนตาเถอะเนาะต้นไม้เนี่ยบัดนี้เนาะ
พญานายคือสิบ่กินหรอกเนาะ
<laughs> มันคือขีนหูขีนตาพ่อใหญ่ใบคักแท้เนาะต้นไม้เนาะพี่น้องเอ้ย ขวางหน้าขวางหลังอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยนี่พ่อใหญ่ใบแล้วก็สิจัดช่องให้ใหม่ละครับ เราเริ่มหันหวยแล้วครับบาดนี้ ทางหน้าทางตาเราอยู่เรื่อยครับ เอาลุยเลยพ่อใหญ่ใบเหยียบให้เบิด ช่วงนี้กำลังแดดอ่อนๆครับนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่จังน้อยครับ บ่ต้องย่านครับ รถฟอร์ดเฮาย่านแต่หน้าลมนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่ามันเผาเดียวครับ แต่ว่าดินแข็งดินแกงสิบ่ย่านครับ ย่านแต่หน้าน้ำเท่านั้นแหละครับ พี่เอามามองมันไทยแล้ว
ถามเจ้าของให้มึงแล้วครับว่าหน้านี่ได้หลายไปไหนสี่ไร่
มันสีลายบ่อยู่นี่
สี่ไร่กว่าๆได้เข้าสี่กระสอบปุ๋ย
โอ้ย พื้นที่สี่ไร่ครับอยู่นี่หูแล้วครับบาดนี้
สี่ไร่เศษ
คุณอ่ะสี่สี่ไร่กว่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าติดตามชมเบิ่งว่าพ่อใหญ่ใบเราสิใช้เวลาโดนบ่ครับ ในพื้นที่สี่ไร่ ระวังไม้ระวังไม้ ไปเลยครับ โอ้ย ก่อนขี่ไถลมลาดพาดไปแนวเดียวกันเลยครับซื้ออ่านลาดไว้ใหม่มันทัดครับนี่ ลาบเหมือนหน้ากองไปเลยครับวันนี้ เออช่วงลมกับลมครับ ช่วงไถบ่เข่ากับมีแน่เล็กน้อยครับ บ่เป็นหยังครับ
ไม่ หูคุณใต้อันนี้กันกันกันเล่าเทศจังสินะ คือต้นกับต้นเห็นนะลงสิเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ใบจัดต้นนี้ก่อน ให้มันตั้มลมมาเลย
มันพอมันพอแต่หันหวยเนาะ
อุ้ยพอแต่หารถเดี๋ยวก็เฮามาไถอีกกันยากอีกละ
แมน มันพอแต่หันหวยครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใบเดี๋ยวสิจัดส่งให้มาอยู่ดอก เราเริ่มรำคาญแล้วครับ อ้าวเราสิจัดส่งไปส่งไหนอีกเนาะบัดนี้
ไม่ยังแล้วต้นข้อหูน่ะ เอาแล้วไปแม่
ว้าย เราสิจัดต้นปอหูแล้วครับพี่น้องบอกเลยตัว เออ โอ้ ไอ้ดึงไป จวดเลยพ่อใหญ่ใบ บอกแล้วผมบอกแล้ว ว่าพ่อใหญ่ใบเสียนหวยครับมื้อนี้ <laughs> ผมบอกแล้วครับ ผมบอกแต่มันพอสามคำครับ ผมบอกแล้วจวดเลยพ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ ผมบอกแล้วยายขีนหูขีนตาครับมื้อนี้ ของพ่อใหญ่ใบนี่ เราแนม ถ้าเราได้ตาใส่ใส่แล้วพอเกินสามนาทีครับ
ไปสร้างแล้วไปสร้างแล้วว่าต้นต้นเหนียวซะนี่มันสิหารถซื่อ
เออ
เราเราเสืองตาใส่แล้ว
ถ้าเราได้ตาใส่ใส่นี่พอเกินสามนาทีครับต้นนั่นต้องหงายท้องแท้แน่นอน ผมรับประกันคุณภาพได้เลยครับ สำหรับพ่อใหญ่ใบนี่ นี่ครับต้นหนึ่งเราตาไส้ใส่แล้วครับว่าหันนี่ นี่ครับนี่ เราตาไส้ใส่แล้วครับว่าหันนี่
เราได้แนมใส่แล้วนั่นพี่ใส่แล้ว
โอ้ต้นไหนอีกเอาสี่ใส่ต้นนั่นนี่แหละครับพี่น้องว่ามันคือหลายต้นนะเนาะครับบาทนี่ ต้นนั้นมันอยู่เทิงอยู่บ่บ่ไปหยังถ้าเอาต้นนี้เนาะ
นี่นี่ ด้านสุดไปเลยนี่
เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง
มาแล้วครับตอนนี้
มาแล้วครับเสียงมาก่อนแล้วครับ เสียงกับรถมาพร้อมกันเลยครับ เฮ้บ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับ ว่าเราสิจัดส่งใดครับนี่ ของต้นไม้ต้นนี้นะครับพี่น้อง ไหวไหมไหวไหม เดี๋ยวเราสิจัดส่งไปเรื่อยๆครับ ผมบอกแล้วถ้าเราได้ซี่ต้นใดนี่บ่ยั่งครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องรอลุ้นกันบ้าง ฮึบ เฮ้ย เขาห้องต้นกฐินนรงค์ครับนี่ โอ้ต้องมาดันทั้งพี่ไปทั้งพุ่นโอเคเลยครับ เราจัดช่วงใหม่ผมกับเปลี่ยนเปลี่ยนช่วงใหม่คือกันล่ะครับ แมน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 ต้องมาได้ทั้งพุ่น เดี๋ยว เดี๋ยวเรากำลังเล่นบักลี่อยู่ครับกำลังอ้อมโพ้นอยู่ช่วงนี้ นานบอกว่าสุดคำเรามาทั้งพี่เลยครับพี่น้องผมบอกเลยทัวจัดเลยจัดเลย
อะไรคือเล่นบักลี่
บางหันนี่แหละครับเพิ่นอ้อมโพ้นครับ
อ๋อ
สมัยแต่ยังน้อยๆนี่เคยเล่นบ่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งครับพี่น้อง ไอ้ยะบ่ท่านได้ออกแห้งอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เอามาเลยเอามาเลย จัดส่งไม้ขึ้นไปเลย อย่าให้เหลือ เรียบร้อยครับ ผมบอกแล้ว อย่าให้พ่อใหญ่ใบตาไส้ใส่ เอาไปนี่ก็ได้ครับมองไทยแล้วบ่ บ่เป็นหยัง จวดเลยครับ ไปเลยครับเรียบร้อยแล้วครับความแรงของฟอร์ดครับ พ่อใหญ่ใบกำลังหัวบาทเดียวหนึ่งครับ ผมกำลังเพอแป๊บหนึ่งมานี่ต้นไม้หงายท้องไปแล้วครับพี่น้อง เอ้ยเรียบร้อยครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับสาบสาบสาบเลยครับพูน อัดขึ้นปลาเลยครับ ว้านโอ้เก่งใจครับเก่งใจเดี๋ยวเอาไปเนี่ยต้นไม้พ้นเสียออกเบิด นี่ละครับ
บอกแล้วว่าอย่าได้ตาได้ใส่ไทย
ครับ บอกแล้วว่าอยากให้ตาไส้ใส่ครับนี่ บอกต้นใดคือต้นนั่นครับสี่นุกเป็นนุกครับพ่อใหญ่นี่ ผมบอกได้เลยว่าถ้าจ้างทีมงานพ่อใหญ่ใบเนี่ยบ่ต้องบ่ผิดหวังครับบ่เสียใจแท้แน่นอนครับนี่นั่นเรามาเล่นบักลี่ครับผมอีกแล้วผมมาแจนี่เราก็ไปแจพุ่นครับ เอาละครับเอาละครับงานนี้ครับอ้อมพ่นแล้วครับเล่นบักลี่ก็ดีแล้วครับ พูน เล่นบ่เล่นได้ซื้อครับผานหกเล่าสุดยอดครับ ลงจำผานเลยครับพี่น้อง ไถบดีบ่งามบ่เอาเงินครับมานี่ เอาเลยครับเปลี่ยนทรงเลย เดี๋ยวบ่าว เมืองศรีก็สิเปลี่ยนทรงใหม่กันครับ บ่ว่าแต่ทรงทรงไถหน้าครับทรงผมผมก็สิเปลี่ยนอย่างนั้นครับมือนี่ จวดไปเลยครับยาวๆไปเลย นี่เท่าไรเหยียบให้เบิดคันเร่งนั่น อย่าให้เหลือมือนี่ นี่ล่ะครับ เจ้าของหน้าเพิ่นก็ เพิ่นมาบอกมากล่าวไว้แล้วเพิ่นก็ได้เมื่อแล้วว่าหั่นนี่เพิ่นก็เลยปล่อยเป็นหน้าที่ของพ่อใหญ่ใบครับบัดนี้ให้พ่อใหญ่ใบเป็นคนจัดการเลยครับ ว่าสิไถแบบใดจังใดก็เฮ็ดไปเลยว่าซั่นพ่อใหญ่ใบก็ว่าโอเคครับงึกหัวแล้ว แต่ว่าอย่าให้เร่งเบิ่งต้นไม้เท่านั้นล่ะคันให้ตาใส่ใส่ต้นไม้เนี่ยต้นใดต้นนั้นครับต้องหงายท้องต้นนั่นล่ะครับพี่น้อง สายตาเพิ่นดีแห้งครับ ถ้าได้เลี้ยงต้นใดก็แม่นต้นนั่นแหละครับพี่น้อง หงายท้องหงายไข่ไปเลยละต้นไม้นี่ เออ พ่นเด้อพ่นเด้อโอ้ เอา ดึงไป โอ้ จับช่วงเลยละครับ ความแน่นอนของเพิ่นดีอีหลีว่าพ่อใหญ่นี่ สุดยอดครับบ่ได้บอกง่าแล้วครับ ไปมุมใดเจใดได้เบิดครับสำหรับรถไถฟอร์ดเท่าเดียวครับมื้อนี้
โอ้หนาว โอ้สารอยู่
โอ้ โอ้ มันต่อยังนี่ หัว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 ระวังนี่นี่
แต่ว่าเป็นจังได
กระนาออกได้อยู่ได้ล่ะ
เพราะว่าออกได้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้ค่าติล่ะ
เดี๋ยวให้เราตัวเบิ่งเดี๋ยวผานเฮาเสีย เดี๋ยวให้เราตัวเบิ่งค่อยๆก็ได้ ค่อยๆเด้อพญาใบเด้อเดี๋ยวผานเฮาเสียนี่ โอ้ โอ้ย โอ้ ระวัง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  โอ้ เออระวังจะผ่านเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ เออ เอ๊บ เอ๊บ เฮ้ย เอ้ย ยิงลงไปเออเออ ความเลี้ยงของฟอร์ดครับ เลี้ยงสะใจครับมื้อนี้ หากไม่สำไหนสำหนึ่งนี่บ่มีอยู่เลยครับ
ต้องมาหลายดอก
เออ สุดยอดแห้งครับสุดยอดแห้ง เออ โอ้
ต้อไม่ยุ่งมั่ง
ต่อใหม่อย่างนอกครับเดี๋ยวมาลุ้นมั้งครับพี่น้อง
ก็อย่าไปต่อไม่ยุ่งหลาย
เดี๋ยวมาลุ้นมั้งครับ
เพราะว่าไม่ยุ่ง
เออ โอ้สงสัยอยู่เด้อพญานาคนี่ สงสัยอยู่เด้อ อุ้ย เนาะ
ไม่ยุ่งบ่แม่นมันก็แม่ง
ระวังแต่ผ่านนะ เอาไม้ไปปักไว้เนี่ยอืม
ไม่ยุ่ง แม่นบ่แต่ว่า
จังหวะเด้อนี่เด้อ
ร่วมหมดแล้ว
ไปไปเอามือนำ
ท่านไม่สิแบงมันจะกินแห้งกว่านี้
เอาไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรีครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ่าวเมืองศรีขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับนี่ สวัสดีครับผม